ต่อไปเป็นเรื่อง นกก็มีหัวใจ ครั้งนั้นเป็นฤดูแล้ง ผม ซึ่งก็ไม่ใช่คุณทอเลงพิบูลนั้นก็ได้ถือปืนออกจากบ้านเที่ยวหานกในสวนตามนิยมชมชอบและอยู่ว่างไม่ค่อยจะได้ เมื่อผมเดินเข้าไปในสวน ก็ได้พบนกเขาคู่หนึ่ง เกาะอยู่ที่ยอดก้านหมาก กำลังจับคู่เพลิดเพลินอยู่ เมื่อนกเห็นผมถือปืน สัญชาตญาณก็ทำให้นกทั้งคู่ได้รู้ว่าภัยกำลังจะมาถึงตัว ทั้งสองรีบโผบินหนีไปทั้งคู่ผมได้ยกปืนขึ้นเล็งแล้วก็ปล่อยกระสุนออกไป ตัวหนึ่งถูกกระสุนของผมหล่นลงมา อีกตัวหนึ่งก็ยังบินวนเวียนไปมาอยู่ใกล้ๆไม่ยอมทิ้งคู่ของมันคอยดูอยู่เหมือนจะรู้ว่าคู่ของตัวได้ตายเสียแล้ว ดูท่าทางนกตัวที่อยู่นั้นคงจะรู้สึกเสียใจมาก หากเป็นคนก็คงร้องฟูมฟายน้ำตาไหล ผมได้ใช้สายตาคอยจ้องดูความเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลา นึกในใจว่าทำไมมันจึงไม่หนีไปให้ไกลนะ มันคงรู้แล้วว่าคู่ของมันนั้นถูกยิงตายนอนแทบเท้าผม ด้วยความอาลัยมันจึงบินวนเวียนอยู่ไม่ยอมจากไปหรือจะยอมให้ผมยิงมันอีกตัว กำลังนึกว่าควรจะสงเคราะห์ให้มันตายไปตามกัน ยังไม่ทันจะยกปืนขึ้น ทันใดนั้นผมก็รู้สึกตื่นเต้นมากเพราะ เห็นมันเหินขึ้นสู่ท้องฟ้าสูงแล้วห่อตัวหุบปีกพุ่งตัวเอาหัวดิ่งลงสู่พื้นดินตรงหน้าผมถึงแก่ความตายทันที เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วทำให้ผมสะดุ้งงงงันลืมตัวขาดสติไปครู่หนึ่ง ทำอะไรไม่ถูกคิดอะไรไม่ออกเพราะไม่นึกว่าความรักของนกทั้งสองจะรุนแรงถึงกับยอมสละชีวิตตายร่วมกัน พอได้สติก็รู้สึกเศร้าเข้าไปในหัวใจเมื่อเห็นภาพนกทั้งสองนอนตายอยู่แทบเท้าของผม ผมก้มลงไปหยิบนกตัวแรกขึ้นมาดูก็เห็นว่า ถูกลูกปืนที่หน้าอกทะลุ เป็นนกตัวเมีย ส่วนตัวหลังที่บินขึ้นสูงแล้วพุ่งเอาหัวลงดิ่งลงมาตายนั้นเป็นนกตัวผู้ ไม่มีรอยถูกกระสุนเลยแต่ก้านคอหักมีเลือดไหลออกทางปาก นกคู่นี้ต้องตายเพราะการกระทำของผม ผมนั่งลงเอามือทั้งสองกุมขมับไว้ ผมเป็นลูกผู้ชายน้ำตาผมไม่เคยออกเลยแต่ครั้งนั้นผมต้องมานั่งน้ำตาไหล ยิ่งคิดถึงชีวิตรักของนกคู่นี้แล้วก็สะอึกสะอื้นเหมือนคนได้รับความทุกข์ทรมานใจที่สุดในชีวิตเพราะผมได้สร้างบาปกรรมทำให้นกเขาคู่นี้ต้องตายลงต่อหน้าต่อตา ผมนั่งร้องไห้น้ำตาไหลอาบแก้มอยู่นานจนกว่าจะได้สติคิดว่า ถึงเราจะเสียใจร้องไห้จนน้ำตาไหลเป็นสายเลือดก็ไม่อาจจะทำให้นกทั้งสองฟื้นคืนชีวิตขึ้นมาได้มีแต่จะทำให้จิตใจเศร้าหมองควรคิดหาทางสร้างบุญดีกว่าต่อไปนี้เราจะไม่ทำบาปจะเลิกเล่นกีฬาฆ่าสัตว์ตัดชีวิตจะไม่ให้เหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นอีกเป็นอันขาด
ทำดี ดีส่งให้เห็นผล ทำชั่ว ชั่วก็ดลชั่วให้ ชั่วดีดุจ
จากหนังสือกฎแห่งกรรมของทอเลงพิบูลเล่มที่6
ใครชั่วใครดีไซ
ประเด็นที่ควรจะกล่าวถึงเรื่องนี้มีดังนี้ 1. บางคนเรียกการกระทำนี้ว่ากีฬาและภูมิใจว่าตนเป็นนักกีฬาทำให้ดูโก้เก๋ทันสมัยแต่ที่จริงเป็นการข่มเหงรังแกฝ่ายที่อ่อนแอกว่าและไม่มีทางสู้เป็นความด้อยพัฒนาและความไร้น้ำใจของนักกีฬา หากนักกีฬาที่ล่าสัตว์เป็นฝ่ายถูกล่าโดยไม่มีทางสู้บ้างจะรู้สึกอย่างไร โดยเหตุนี้พระผู้มีพระภาคเจ้าจึงได้ตรัสไว้ในธรรมบทว่า สัตว์ทั้งหมด ย่อมหวาดหวั่นต่ออาชญา ย่อมกลัวต่อความตายบุคคลทำตนให้เป็นอุปมาแล้วไม่ควรฆ่าเองไม่ควรใช้ให้ผู้อื่นฆ่า 2. ผู้ที่หวังความสุขแต่กลับทำบาปด้วยการเบียดเบียนผู้อื่นย่อมไม่ได้ความสุขแต่จะได้ผลเป็นความทุกข์ตนเองก็ทุกข์ผู้อื่นก็ทุกข์ดังเช่นชายผู้นี้ต้องหลั่งน้ำตาเพราะเศร้าใจและสำนึกผิดในบาปของตน การแสวงหาความสุขจากความเจ็บปวดและชีวิตเลือดเนื้อของผู้อื่นจะเป็นไปได้อย่างไร ด้วยเหตุนี้พระผู้มีพระภาคเจ้าจึงได้ตรัสต่อไปว่า ผู้ใคร่สุข แสวงหาสุขเพื่อตนแต่เบียดเบียนสัตว์อื่นผู้นั้นละไปแล้วย่อมไม่ได้สุข ผู้ใคร่สุขแสวงหาสุขเพื่อตนไม่เบียดเบียนสัตว์อื่นผู้นั้นละไปแล้วย่อมได้สุข 3. ชายผู้นี้ต้องเศร้าโศกเพราะได้ทำบาปจัดเป็นนรกในใจเป็นผลของบาปกรรมที่เห็นได้ในชาตินี้และจะไม่หมดสิ้นแต่เพียงแค่นี้เท่านั้นคงยังต้องรับผลของบาปกรรมนี้อีกในชาติต่อๆไป
เป็นกฎแห่งกรรม ของปุถุชน